สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ โอ้โห คุณแมวมานอนรอได้เลยค่ะ คุณแมวสองแมวพร้อมด้วยคุณหมาหนึ่งตัว คุณหมานี่ให้ขนมไปแล้วค่ะ ดูค่ะ วันนี้แดดดี ยี่สิบสี่ องศานะคะ ยินดีต้อนรับสู่ฤดูร้อนของยุโรปค่ะ อะไรคะซูซี่ หึ <laughs> อะไรลูกฮะ มันร้อนสำหรับซูซี่นะเนี่ย อืม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กบก็จะทำงานในสวนนะคะ โดยที่จะเก็บทุกอย่างเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวกบให้ดูนะคะ มันเป็นหญ้าที่สามีตัดทิ้งไว้นะคะ นี่นะคะ นี่ กบก็จะต้องทำความสะอาดพวกนี้ให้หมดเลยค่ะ นี่ด้วยนี่ เก็บกวาดทั้งหมดเลยค่ะ มันจะได้สะอาดเนาะ ยาวไปถึงโน่นเลยค่ะ ทั้งหมดเลย วันนี้กบจะทำทั้งหมดเลยนะคะ อืม เสียงเขามาทำไอ้นี่กัน ทำไร่กัน ไปค่ะ ทุกคนไปทำงานกันค่ะ ชวนไปทำงาน ไม่ได้ชวนไปเที่ยวเลย
ทุกคนคะกบอยากให้ทุกคนดูต้นอาคาเซียค่ะ ต้นแคฝรั่งสีเหลืองนะคะ นี่ พรวนดินไปพรวนดินมาก็เลยเห็น มันจะมีสองสีนะคะ ต้นสีเหลือง วันนี้กบได้สองต้นเลยค่ะ สามีกบบอกว่าให้เก็บไว้เอาไปปลูกที่อื่น ต้นนี้จะเป็นสีเขียวนะคะนี่ แต่ว่าต้นสีเหลืองนี่จะหายากก็เลยเก็บไว้ค่ะ ในส่วนของเราเองก็มีแม่มันนะคะ มีต้นใหญ่เนาะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยเจอค่ะ วันนี้กบเจอก็เลยสามีบอกว่าเก็บเก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวกบพาไปดูค่ะว่ามันแตกต่างกันยังไง
นี่นะคะ ความแตกต่างก็คือต้นทางซ้ายจะเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วต้นสองต้น ตัวต้นเล็กๆเนี่ยจะเป็นสีเขียว ทั้งๆที่เขาเกิดจากตัวสีเหลืองนะคะ ลูกเขาอะแต่ก็เป็นสีเขียวทั้งคู่ แปลกไหมคะ เขาจะไม่เขียว เอ้ย จะไม่เหลืองเหมือนตัวแม่ แล้วเขาก็จะเหลืองแบบนี้ทั้งปีเลยค่ะ ทั้งปีจนกว่าจะถึงหน้าหนาวนะคะ แล้วใบก็จะร่วง ตัวสีเหลืองนี่แหละค่ะ สวยมาก มองจากไกลๆก็รู้เลยค่ะว่าเป็นต้นอาคาเซีย ต้นแคฝรั่งค่ะ บ้านเราเนี่ยก็ ก็มีขายนะคะ ลองสั่งดู รสชาติก็อร่อยด้วย ดีต่อสภาพดินด้วยค่ะ แต่ของกบนี่คือหล่นเต็มสวนเลย แล้วก็ให้ร่มเงาดีมาก แต่ว่าเสียอย่างเดียวค่ะ เขาเปราะนะคะ ถ้าเจอลมแรงๆน่าจะหักนะคะ หักง่าย กบพาทุกคนมาดูสวนนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ สะอาดทุกมุมแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย สะอาดหมดเลย วันนี้กบก็ทำตอนเช้าเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าทำงานในบ้านด้วย ตรงนี้กบตัดหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวกบจะเอาต้นวิสทีเรียมาลงค่ะ จะได้เป็นพุ่มสีสวยๆนะคะ เดี๋ยวกบพาไปดูสวนผักค่ะ จากคลิปที่แล้วบอกว่าจะไม่ปลูกผักเยอะ ก็ตกลงว่าปลูกเฉพาะ ต้นกระเพราค่ะ แล้วก็มีมันเทศด้วยเนาะที่ซื้อมาสองต้นก็ได้ลงพอดีค่ะ ไม่รู้เห็นไหมต้นไม้ของเรา ดอกไม้ของเรา สะอาดหมดแล้วนะคะเนี่ยเก็บหมดแล้ว เก็บเป็นระเบียบแล้ว เหลือแต่มุมพระพุทธรูปยังไม่ได้ทำการล้างน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำมันเน่าตรงนั้นทั้งปีเนาะ ไก่ก็เปลี่ยนน้ำให้หมดแล้วสะอาดสะอ้านหมดแล้ว เก็บในสวนหมดแล้ว แล้วก็ปลูกแล้วด้วยนะคะ ปลูกแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปให้ดูเมื่อวานนี้เย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้ว นี่ค่ะต้น เขาเรียกว่าอะไรนะ มันมันมันเทศ มันเทศค่ะ มันเทศสีเหลืองๆเออมันมีภาพด้วยนี่หวะนี่ นี่นะคะ ปัตตาดูส ปัตตาดูส ภาษาฝรั่งเศส นี่นะคะ แล้วมันก็มีหนูมากินดูค่ะ เนี่ย เนี่ย กัดหมดเลย กบใส่เต็มนี่เลยนะคะ เนี่ยรอยมากัด นู่นรอยดึง ต้นเนี้ย เอ้ย แปลงเนี้ยกบก็ใส่ ที่กบปลูกใหม่นะคะ เนี่ย ต้นขนาดนี้เลยนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ครึ่ง <laughs> ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่ง หนูกินหมดเลยค่ะ ดู นี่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  เห็นไหม เล็กมาก กินไม่เหลือเลย กินไม่เหลือเลย นี่ อืม อือหือ สงสัยมันจะกินแล้วมันรู้สึกว่ามันเผ็ดเผ็ดร้อนๆหรือเปล่าก็เลยไม่กินนะคะ มุมทางนี้กบก็ใส่มะเขือเทศ พอดีว่าเห็นมันเป็นเบี้ยอยู่ก็เลยเออเอาลงมะเขือเทศแล้วก็พริก เนี่ยค่ะ ทำความสะอาดเหมือนเดิม
อันนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะ เอาไปล้าง <laughs> แล้วก็เอาตากไว้ให้มันแห้งอ่ะแห้งแล้ว แต่ว่าข้างล่างนี่รู้สึกว่า เขาจะกินหมดเลยนะคะนี่ เตียนเนียนโล่งไม่เหลือเลย ไม่เหลือไม่เหลือ อันนี้พริกเนาะ อันนั้นต้นเมื่อวานที่เป็นต้นอาเคเซีย อาคาเซีย ต้นต้นแคฝรั่ง อันนี้สีเขียว เนี่ย เหลือไว้ คือกบจะมาลง ปุ๋ยนะคะ กบก็เลยพาทุกคนมาดูด้วย แล้วก็ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะสองอันนี้ สามีกบซื้อมาให้ว่าเอามากันหนูได้ มันเป็นตะข่ายนะคะ ไม่รู้ว่าจะกันได้จริงไหม เดี๋ยวกบจะลองคุมดู ซื้อมาให้สองอัน นี่แหละค่ะ